ท่านท่านสมภาค ท่านลุกขึ้นมาทำไมครับ
ท่านประธานครับ ท่านสมชายให้ผมออกจากกระโป
มันมีปัญหาอะไรครับ
ท่านประธานครับ ให้ผมออกจากกระโป
ครับ
การใช้วาจาอย่างนี้ข่มขู่ ถอน ถอน
ท่าน ท่าน
ถอนกระโปออกเดี๋ยวนี้
ท่านท่านสมภาคฮะ เสียงท่านไปขู่เขามากกว่าที่เขาขู่ท่านอีกนะ
แต่วาจาของไงครับ
ครับ
ข่มขู่ผมหมายถึงข่มขู่ไปถึงบรรพบุรุษของผม เท่ากับผมนั้นเกิดมาจากบรรพบุรุษไล่ผมออกจากกระโป
ท่านท่านน่าจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
มันก็แย่อยู่แล้วครับกระโปมันมีกี่อย่างล่ะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ถอน
เดี๋ยวให้ท่านสมชายอธิบาย
แต่ ด้วยด้วยความเคารพท่านสุภาพครับเชิญนั่งเถอะฮะไอ้กระโปที่ว่านี่หมายถึงกะลาครับ กระโปภาษาอีสานแปลว่ากะลา ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่มี ครับท่านครับ
อ๋ออ๋อโทษโทษ
ครับ
ครับ ขอย่อถาสุมาเตเจ้า
สุมาสุมาครับ
ครับครับ
เดี๋ยวมีผู้ประท้วงอีกนะท่านสมชายครับ
ผมขอประท้วงท่านประธานครับยังไงท่านประธานดูการประชุมให้อยู่ในกะลาด้วยนะให้อยู่ในสภาด้วยนะครับผมขอประท้วงแค่นี้ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับและวันนี้ผมจะมาแจงวิธีการแก้ปัญหาเรื่องส่วยให้รัฐบาลนี้ ได้มองเห็นภาพชัดขึ้น แล้ววันนี้ผมแฉนี่ผมเอาตาย ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมีท่านทนายคู่ใจฮะท่านท่านท่านครับ นี่คือทนายที่ไปกับผมตลอดเวลาชื่อ ท่านทนายพิมพลแสงเมืองทนายแข้ง แล้วฝีมือเนี่ยการว่าความเนี่ยฉกาจฉกกันท่านประธานว่าความมาแล้วเนี่ยนะครับลูกความเนี่ยติดคุกแค่คดีเดียว
แล้วที่เหลือครับ
ที่เหลือประหารชีวิตทั้งหมด
ฝีมือจริงๆ
อายอกครับท่านครับเชิญนั่งฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานครับวันนี้ผมไม่กลัวผมผมเต็มที่เลยนะฮะ ส่วยที่มีปัญหาที่สุดก็คือในแวดวงสีกากี กากีเนี่ยชื่อก็ไม่เป็นมงคลอยู่แล้วท่านประธานที่เคารพครับ ก็เป็นเรื่องของนั่นแหละฮะตัวแตนตัวต่อล่อกันเละเป็นโจ๊กนั่นแหละครับ แฉกันจนบานฉ่ำนั่นแหละฮะมีส่วยบรรทุกเสือโน่นนี่แย่มากมาย เขาเรียกว่าเกิดปัญหาในสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติทีนี้โมเดลในการแก้ไขเราก็ใช้สตชนี้แหละแก้ไขสตชโมเดลสย่อมาจากคำว่าสสางต่อแปลว่าต้องปฏิรูปชช่วยชาติ นะสสางเรื่องอะไรเรื่องสวยครับที่ไหนส่งสวยที่นั่นคนสวยคือประชาชนเหมือนที่ท่านว่าไว้เป็นเรื่องจริงฮะสสางก่อนนะครับรัฐบาลเนี่ยต้องทำให้โปร่งใสก่อนสวย กับสิ่งที่ท่านเอกพูดนั้นเนี่ยถูกต้องอันเดียวกันคือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันท่านประธานที่เคารพครับเริ่มตั้งแต่การจัดตั้งครม.ของรัฐบาลนี้ มันแย่งกันแล้วแย่งตำแหน่งอยากมาอยู่กระทรวงดีๆกระทรวงเกรดเอเพื่อที่จะได้สวยได้อะไรได้อะไรใต้โต๊ะนี้นะท่านประธาน แล้วเวลาได้ตำแหน่งมาแล้วนี่มาด่ากันด้วยนะพูดกันเป็นภาษาบาลี
พูดว่าอะไรครับ
มิที่นั่งมานั่งมานั่งที่กูจะนั่ง
ช่วยช่วยแปลบาลีด้วยครับ
แปลว่ามีที่นั่งทำไมมานั่งที่กูจะนั่ง จองเก้าอี้เอาไว้แล้ว
เอ๊ะ
นะ
พูดชัดๆก็ไม่ต้องแปลเนี่ยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นนี่แย่งกันกระทรวงโน่นกระทรวงนี่โดยเฉพาะฝากถึงกระทรวงอุตสาหกรรมหน่อย
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมนี่กระทรวงนี้ใบอนุญาตมันเยอะ คอร์รัปชันมันแย่ เอามาไว้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ไหม เขาจะตั้งโรงงานท่านประธานนะขอใบอนุญาตยังขอไม่ได้เลยโรงงานเจ๊งไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรุณาเอาแพลตฟอร์มแบบเนี้ยใบอนุญาตมาเหมือนกรมขนส่งทางบกใบขับขี่สอบออนไลน์นะท่านประธาน เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีท่านประธานที่เคารพตัวต่อต้องปฏิรูปด่วนที่สุดอย่างที่ผมเรียนท่านประธานครับเราบอกว่าเราจะปฏิรูปตำรวจแปดปีแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าเลยท่านประธาน ตำรวจเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมมีตำรวจ อัยการผู้พิพากษาเวลาเราก่อเหตุปั๊บฮะคุณช่อเทียมครับเราก่อเหตุปั๊บทะเลาะใครปั๊บตำรวจสืบสวนสอบสวนเห็นสำนวนสมควรฟ้องส่งอัยการอัยการบอกว่าเฮ้ยมันมีหลักฐานชัดเจน ฟ้องครับเป็นทนายแผ่นดินให้ผู้พิพากษาผู้พิพากษาเป็นคนตัดสินตำรวจเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมแต่ท่านประธานรู้ไหมเงินเดือนตำรวจเท่าไหร่ พลตำรวจสำรอง
เท่าไหร่
ชั้นนี้ต่ำต่ำกว่าชั้นประทวน เงินเดือน สามพันเจ็ดสิบ บาทครับเริ่มต้น
เดี๋ยวนี้ยังมี
ยังมีสูงสุดคือ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีมอตโต้ว่าไม่มีหรอกเงินในบัญชีมีแต่คดีที่สอนอ แล้วพอเงินเดือนออกเนี่ยพลตำรวจสำรองเนี่ยเงินเดือนออกไม่กี่วันนะเดินมาวนที่ธุรการแล้วเงินเดือนออกหรือยังนะ เงินเดือนออกหรือยังเอ่ยเงินเดือนเงินเดือนออกได้แล้วนะทั้งทั้งที่มันเพิ่งรับไปไม่กี่วันเพราะมันเงินมันน้อยมากค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยท่านประธานครับมาถึงชั้นประทวนชั้นประทวนคือสิบตำรวจตรีขึ้นไป รวมถึงจ่ารวมถึงพวกนายดาบทั้งหลายเนี่ยเงินเดือนเริ่มต้น แปดพันหกร้อยสิบ บาท มันน้อยมากต่อเดือนตากแดดทำงานทั้งวันนะครับชั้นสัญญาบัตรคือร้อยตำรวจตรีขึ้นไปเงินเดือนเท่าไหร่ท่านประธาน หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อยสามสิบ บาท แค่นี้เอง คอมพิวเตอร์เนี่ยท่านประธานโน้ตบุ๊กท่านประธานอยากมีแบบสวยๆแบบท่านเลขาต้องซื้อเอง ปืนต้องซื้อเองเก้าอี้นั่งนุ่มๆต้องซื้อเอง แล้วทำงานหนักตำแหน่งนี่หนักมากโดยเฉพาะตำแหน่งนี่ดูเหมือนจะดีมือปราบปราบอะไรปราบลิงลพบุรี ไปทุกที่ บางวันก็เดี๋ยวไปจับงูเหลือมบางวันก็โน่นนี่สารพัดปราบยาบ้าอย่างเงี้ยยังไม่เข้าไม่ถึงเลยมันยิงสวนตายไปแล้วนะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบกับอัยการ อัยการชั้นหนึ่งครับเงินเดือนเท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพัน และมีเงินประจำตำแหน่งอีก หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็น สามหมื่นห้าพัน นี่อัยการนะครับมาถึงผู้พิพากษาผู้พิพากษาศาลชั้นต้นเงินเดือนเท่าไหร่ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ บาทต่อเดือนสตาร์ทนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับแล้วมาเปรียบเทียบกับตำรวจดีๆที่ทำงานหนัก เงินเดือนมันช่างห่างกันแท้ ทุกอย่างตำรวจนี่กับใกล้ชิดประชาชนเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายต้องแจ้งตำรวจเนี่ยต้องต้องหมดเลยท่านประธานนะครับแล้วบอกว่าเราปฏิรูป ปฏิรูปแน่นอนแปดปีมาแล้วพูดปฏิรูปแน่นอนคนไม่ดีนิ้วไหนร้ายตัดทิ้งตอนนี้แวดวงมืออยู่อย่างนี้ครับท่านประธาน มืออยู่อย่างนี้ครับ
ตัดไม่เหลือนิ้วเลย
ไม่เหลือสักนิ้ว ต้องรีบปฏิรูปแล้วครับต้องทำให้สำเร็จนะครับ สุดท้ายชอคือช่วยชาติท่านประธานครับการคอร์รัปชัน การส่งสวยมันเป็นหนึ่ง ในสิ่งที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองหายนะ อาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบอกว่า ถ้านักการเมืองไทยหยุดคอร์รัปชันแค่สองปีเท่านั้นท่านประธานครับถนนในประเทศไทย จะปูด้วยทองคำก็ยังได้เลยครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
โอ้ขอบคุณมากๆครับท่านอภิปรายได้เห็นภาพชัดเจนมาก อะไรที่เป็นความจริงก็ให้รับผิดชอบเองนะครับ เดี๋ยวผู้นำฝ่ายค้านจะสรุปสั้นๆนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมขออนุญาต พูดพาดพิงไปยัง รองนายกรัฐมนตรีสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่า ถ้าเกิดคนทำถูกก็ไม่จะต้องไปจ่ายสวยอะไรนะครับ ท่านพูดถูกครับ แต่ถามว่าสวยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับท่านประธานครับ สมัยก่อนเนี่ยจริงครับ ก็คือคนวิ่งเต้นไปทั้งหลายเนี่ยคนประกอบอะไรธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่ หาเรื่องไปจ่ายสวยเพื่อที่จะได้ประกอบธุรกิจในสิ่งที่มันผิดได้ด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็รับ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 มาก็จะได้หูตาก็จะได้แย่ลงนะครับ ก็จะได้ไม่เห็นในสิ่งที่เขาทำผิดมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรนะครับ แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปครับท่านประธานครับจากเดิมการจ่ายสวยจากผู้ประกอบการวันนี้เป็นเรื่องของการเก็บสวยครับ มันเปลี่ยนจากเรื่องการจ่ายมาเป็นเรื่องของการเก็บ ก็แปลว่ามันมีพวกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายสั่งเก็บครับ เก็บเก็บนู่นเก็บนี่ผิดไม่ผิดไม่รู้แต่ต้องเก็บไว้ก่อนครับท่านประธานครับ แล้วเมื่อเก็บเสร็จแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อคนจ่ายแล้วก็เป็นไงเอาเก็บก็แสดงว่าเราก็ทำผิดได้สิครับท่านประธาน ไอ้เรื่องนี้นี่ต้องฝากวิสัยทัศน์รัฐบาลก่อนนะครับท่านพูดตามหลักการทฤษฎีได้ครับแต่ในความเป็นจริงก็คือ การที่ท่านเรียกเก็บสวยก็เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้เขาทำผิดกฎหมายครับท่านประธานครับ มันเนี่ยชุดตลกที่ได้ข่าวว่าไปเล่นให้กับงานวันเกิดของระดับผู้กำกับ เล่นวันเกิดไปที่สนุกสนานนะครับผู้กำกับเออดี เสร็จร้อยปั๊บพอจบงานปั๊บผู้กำกับก็ถามเอ้ยเป็นไงวะ เออดีขอบคุณมากเอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยก็ถามว่าอันเองครับท่านเท่าไหร่อ่ะ เออหมื่นหนึ่งครับท่านเออหมื่นหนึ่งเหรอ เอาหมื่นหนึ่งเหรอ เออครับท่านแหมมันก็อย่างนี้ครับผมมาทั้งวงครับเออโอเคไม่เป็นไรเอาไปไว้สนุกไว้ดื่มก่อนดิกินกันก่อนเอาเฮฮากันสนุกสนานเออเออดีมากขอบคุณมากมาช่วยมือหนึ่ง พอออกจากงานปั๊บขับรถไปได้ไม่ถึงกิโลเลยครับ เจอด่านตรวจผ่านอยู่ข้างนอกครับ ด่านตรวจครับเป่าพวดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับเกินนะครับ ติดต่อเข้าไปผู้กับผู้ครับครับพอดีผมเจอด่านครับอ้าวแล้วไงอ่ะเขาจะว่าผมสองหมื่นครับอ้าวเลย ไอ้ก็ว่าเขาไปตามเรื่องสิที่เองเอากูหมื่นหนึ่งเลยครับว่านะ
มีเรื่องจริง
ท่านประธานครับ ท่านจะโทษใครอะครับ ก็ไปปุ้มกับยัดเหล้าให้ดื่มมันก็เสร็จเลยครับท่านประธานครับอยากจะสรุปในตอนสุดท้ายก็คือว่า เรื่องของสวยเนี่ยไม่อยากให้พูดกันเล่นๆแต่มันเรื่องจริงและอยากให้เห็นการปฏิบัติจริงๆ ท่านสมชายพูดอย่างทุ่มเทนะนี่ไม่ใช่ธรรมดานี่เอาตัวเข้าแลกนะ จะติดคุกวันไหนก็ยังไม่รู้ท่านประธาน เราแลกเพื่ออะไรเพื่อจะบอกว่าให้สังคมเนี่ยไอ้นี่มันคือต้นทุนของความชั่วร้ายในการทำธุรกิจทั้งหมด ประเทศไทยเราถูกจัดอันดับในประเทศที่มีการแข่งขันได้ในธุรกิจเนี่ยเราอันดับต่ำลงต่ำลงเพราะอันนี้คือต้นทุนที่นักลงทุนต่างประเทศคนอื่นก็ไม่อยากมาทำเพราะมาทำแล้วมันต้องเสียค่าใช้จ่ายต้องจ่ายสวยทำอะไรก็ได้แต่ทำถูกก็ยังโดน ทำครับเสียภาษีถูกต้องไปเขาก็มีบางคนมาสำรวจเอ้ยเอาแบบไม่ต้องตรวจสอบไหมถ้าคุณจ่ายมาไม่ต้องตรวจสอบนะถ้าตรวจก็เรื่องเยอะนะคุณจะเอายังไงใบอนุญาตก็เยอะแยะไปหมดในประเทศไทยเป็นประเทศที่มีใบอนุญาตเป็นพันๆใบครับท่านประธานครับ
ต้องขออนุญาตกันเยอะมาก
ขอกันเยอะมากมันจะขอกันไปถึงไหนและส่วนใหญ่ก็ผ่านแต่ก่อนจะผ่านได้มันจ่ายอะไรครับท่านประธานครับ ถ้าเราไม่แก้อย่าหวังว่าประเทศไทยเราจะถูกพัฒนา เราล้าหลังไปทุกทีแล้วไอ้นี่มันคือสนิมร้ายที่มันเกาะกัดเมื่อมากมายมันทุกหัวระแหงแล้วท่านประธาน รัฐบาลช่วยด้วยแก้ไขด้วยอย่าปล่อยให้มันสวยแต่เมืองครับท่านประธาน
ขอบคุณมากครับ เราได้อภิปรายกันมาพอสมควรนะครับเรื่องนี้นะรัฐบาลจะมีทางออกยังไงจะแก้ปัญหายังไงเพื่อที่จะให้ส่วยมันลดลงหรือหมดไปจากแผ่นดินไทยของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ปิดประชุมครับ
มีผับหนึ่ง ทำถูกกฎหมายทุกอย่างแต่แพ้ ผู้ถือกฎหมาย คนเข้าไปเที่ยว นะครับ ออกจากผับ ซ้ายเจอด่าน ขวาเจอด่านแต่ผู้ประกอบการร้านไหน จ่ายส่วย ไม่มีด่านซะ ไม่มีด่านเลย ทำให้คนประกอบการที่ถูกกฎหมายคิดว่า จ่ายส่วยดีกว่าเสียลูกค้า นี่คือความจริงณโลกปัจจุบันนี้นะครับ
สภาทอล์ค